สวัสดีครับชาวราศีกันย์ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย Boopaya วันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกันย์หรือชาวราศีกันย์สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกุมภาพันธ์ 2567 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับว่าจะเจาะลึกว่าเขาคิดยังไงสำหรับตัวคุณกันบ้างและคลิปพิเศษนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะสโคปในเรื่องของวันวาเลนไทน์ให้ด้วยนะครับว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้สามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya59 นะครับเขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับที่เรามาดูในเรื่องของไพ่กันว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรนะครับไพ่ ของเขาคนนั้นเนี่ยไพ่ประจำตัวได้เป็นไพ่ The Chariot นะครับ The Chariot เนี่ยแปลว่าตัวคุณเองกับตัวเขาเองเนี่ยนะครับอาจจะมีแนวโน้มทิศทางของความรักความสุขความสมหวังอาจจะมีการเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางนะครับหรือคุณเองอาจจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศร่วมกับเขาก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันเพราะว่าอิทธิพลของไพ่ใบนี้นะครับคือไพ่ The Chariot หมายถึงไพ่ของการเดินทางไกลการเดินทางไกลในที่นี้แปลว่าบางทีเนี่ยอาจจะไปแค่ต่างจังหวัดหรือบางคนอาจจะไปถึงต่างประเทศก็ได้เช่นกันนะครับเพราะว่ามันเป็นรถขุนศึกเนาะ แบบหมายถึงว่าเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศมี The World เข้ามาด้วย การันตีเข้าไปอีกหนึ่งนะครับและดาวคู่ครองคนรักของคุณก็ไปอยู่ในเรือนมรณะเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยนั่นแสดงว่าความรักความสุขความสมหวังของคุณกับเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะไป เดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศไปพักผ่อนนะครับหรือไปเที่ยวไปทริปในการเฉลิมฉลองในวันวาเลนไทน์ก็ได้นะครับอะไรประมาณนี้อาจจะมีแนวความคิดในเรื่องของการไปเที่ยวไปฮันนีมูนไปออกเดทกันอะไรเงี้ยในวันวาเลนไทน์ก็มีโอกาสเป็นไปได้ด้วยเช่นกันมีโอกาสค่อนข้างสูงสำหรับชาวกันย์แล้วก็ลัคนากันย์เลยทีเดียวนะครับอิทธิพลของไพ่เนี่ยยังส่งเสริมในลักษณะของชาวกันย์ลัคนากันย์มีโอกาสที่จะมีความ successful ได้ถึงไพ่10ถ้วยนะแสดงว่าความรักความสุขความหวังการเติมเต็มทุกสิ่งทุกอย่างมีโอกาสที่จะเปลี่ยนแปลงไปแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นประสบความสำเร็จได้มากขึ้นเพราะ10ถ้วยเนี่ยแปลว่าความรักที่เขามีต่อตัวเราเนี่ยเองเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีโอกาสที่เขาอาจจะแบบโฟกัสกับเรามากขึ้นให้ความสำคัญกับเรามากขึ้นนะครับอยากจะมี คอมมิตเมนต์กับเราก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับมีไพ่ใบนี้6ถ้วยมาด้วย6ถ้วยเนี่ยเป็นตัวแทนของความรักที่เขาอาจจะมอบสิ่งดีๆให้กับตัวคุณในวันวาเลนไทน์บางคนอาจจะได้ของขวัญนะครับได้ในเรื่องของการไปต่างถิ่นต่างแดนต่าง จังหวัดต่างประเทศแล้วบางคนก็อาจจะมีโอกาสได้ในเรื่องของ ของขวัญวันวาเลนไทน์นะครับเช่นอาจจะได้ แก้วแหวนเงินทองได้ในเรื่องของนาฬิกานะครับสร้อยข้อมือจี้ของขวัญดอกไม้ช่อดอกไม้ช็อกโกแลตอะไรแบบนี้มีโอกาสที่คุณจะได้รับโอกาสสิ่งเหล่านี้ค่อนข้างสูงเพราะมีไพ่6ถ้วยมา6ถ้วยคือการได้รับหมายถึงโอกาสดีๆอะไรพิเศษพิเศษเนี่ยเราจะได้สิ่งดีๆเหล่านี้ทำให้เรามีความรู้สึกที่มันเป็นแบบความ successful คืออารมณ์ความรู้สึก fulfill เต็ม 10 เลยกับเรื่องของความรู้สึกประมาณนี้นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ค่อนข้างดีมากๆเลยอะเพราะว่าเรามีโอกาสที่จะมีความสำเร็จมีโอกาสที่จะมีในเรื่องของความรักที่เขามอบให้กับตัวเรามีโอกาสที่จะมี การที่เขาใส่ใจดูแลกับตัวเราดีขึ้นนะครับมองเห็นอะไรที่มันเป็นแบบคุณค่าในตัวในตนของเราดีขึ้นนะครับมีการพัฒนามีความรู้สึกมีในเรื่องของการเปิดรับเปิดกว้างทำให้ความรักของเรากับเขาน่ะมันมีโอกาสที่จะสอดคล้องไปในทางเดียวกันที่ดีแล้วก็ได้รับของขวัญได้รับสิ่งที่มันเป็นแบบเซอร์ไพรส์ก็ได้เช่นกันนะครับที่ทำให้เกิดความรู้สึกประทับใจใน ทุกๆครั้งที่เราได้พบและได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างโอเคแล้วก็ดูดีมากๆเลยกับในเรื่องของความรักที่มีต่อตัวคุณเองนะครับถึงแม้ความรักความสัมพันธ์นะครับในสำหรับบางคนอาจจะยังมีบางอย่างที่ยังดูไม่ค่อยชัดเจนบ้างในเรื่องของความรู้สึกเนาะแต่ว่าก็อยากจะบอกว่าบางครั้งเขาอาจจะ เขาเรียกว่าไงดีล่ะเหมือนเขาอาจจะยังมีความรู้สึกที่ยังนิ่งยังเงียบอยู่ไม่ค่อยติดต่อกับเราแบบ action กับเรามากนะครับแต่เท่าที่ดูในช่วงเดือนนี้อาจจะติดต่อแล้วก็ action กับเราดีขึ้นนะครับเพราะเขาอาจจะยังยึดติดอยู่กับ สิ่งที่เขากับเรานั้นยังมีโอกาสที่ยังจะเป็นไปในทิศทางที่ดีต่อกันและกันเนาะแล้วก็ยังมีโอกาสที่เราจะมีโชคมีลาภกับในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่เขาจะมอบให้กับตัวเราแล้วเนี่ยมีโอกาสที่เราจะมีความสุขในการที่เขาจะอย่างที่บอกว่าให้ commitment ได้นะครับหรือให้ในเรื่องของความเป็น successful ได้นะครับ2ใบนี้คือความรักความสัมพันธ์ที่เขาอาจจะมอบให้กับตัวเราค่อนข้างโอเคค่อนข้างดีมากๆเลยแต่อย่างไรก็ตามนะครับชาวกันแล้วก็ลัคนากันก็อย่าเพิ่งคาดหวังแบบ 100% นะครับแค่อาจจะดูมีความหวังบ้างโอเคพอได้แต่ถ้าคาดหวังเนี่ยอันนี้อยากจะบอกว่ายังไม่ถึงเวลาสำหรับชาวกันแล้วก็ลัคนากันนะครับเพราะว่าดาวแห่ง ความรักความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยต้องรอให้ในวันที่1พฤษภาคม2567นี้ความรักความสัมพันธ์ของคุณถึงจะลงเอยหรือสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวโน้มทิศทางที่ดีแบบก้าวกระโดดได้นะครับมีการพลิกแพลงมีการเปลี่ยนแปลงมากกว่านี้ Change Transformation ทิศทางที่ดีขึ้นกว่านี้ต้องรอในช่วงประมาณวันที่1พฤษภาดีเดย์เลยนะครับถึงจะประสบความสำเร็จได้ช่วงนี้ก็เป็นอะไรที่ตอบรับและตอบโจทย์ในช่วงวันพิเศษพิเศษในวันวาเลนไทน์หรือในช่วงเดือน แห่งความรักแบบนี้ซะมากกว่าในช่วงนี้นะครับก็อาจจะมีเข้ามาบ้างแล้วก็อาจจะนิ่งๆบ้างเงียบๆหายๆไปบ้างแต่ก็อาจจะยังพอมีจังหวะที่เขากับเราได้เจอกันแล้วก็ทำความเข้าใจกันปรับ ความรู้สึกดีๆต่อกันนะครับไพ่ใบนี้คือไพ่ของการ justice คือ balance สมดุลกับในเรื่องของความรู้สึกระหว่างเขากับเราให้มากกว่านี้นิดนึงนะครับบางครั้งเนี่ยความรักความสัมพันธ์เนี่ยนะมันอาจจะต้องใช้เวลากับการเข้าใจการเรียนรู้การพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ การที่เราเข้าใจเรียนรู้และพัฒนามันจะทำให้เราเนี่ย ใจของเรานั้นสงบได้มากขึ้นเพราะว่าชาวกันย์ลัคนากันย์บางครั้งมีความรู้สึกเป็นแบบ ทำไม ในความคิดของตัวเองตลอดเวลาทำไมมันต้องเป็นแบบนั้นทำไมมันต้องเป็นแบบนี้ทำไมมันไม่เป็นแบบนั้นทำไมมันไม่เป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับชาวกันย์ลัคนากันย์เนี่ยเป็นคนที่จดจ่อเป็นคนที่ perfectionist เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ มีจุดติ่งมีจุดรอยรั่วรอยร้าวไม่ได้อะทุกอย่างต้องปิดให้หมดนะครับนะถึงจะสบายใจอะไรประมาณนี้ก็อยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้อง balance สมดุลนิดนึงนะครับไอ้ที่พูดแล้วขำไม่ได้แปลว่าขำพวกคุณนะครับหมายถึงว่าเราอาจจะต้องพยายามปรับและเปลี่ยนแปลงตัวเองเนาะเพราะว่าตัวผมเองก็ค่อนข้าง perfectionist ในระดับหนึ่งพอสมควรนะครับแบบค่อนข้างดูแบบใครติก็ค่อนข้างที่จะ fail หน่อยนะอะไรประมาณนี้เพราะว่าเราค่อนข้างเต็มที่กับทุกๆอย่างก็เข้าใจแต่บางครั้งเราก็ต้องปรับเพราะว่าวาสนาเราเป็นแบบนี้นิสัยเราเป็นแบบนี้พื้นฐานเราเป็นแบบนี้เราก็ต้อง พยายามสะกดข่มพยายาม ปล่อยวางให้มันมากที่สุดเพื่อเราจะได้ move ไปข้างหน้าได้อย่างเต็มที่นะครับก็อย่างที่บอกว่าอย่ายึดติดในเรื่องของวันวาเลนไทน์มากจนเกินไปมันมีโอกาสสูงที่คุณจะได้ในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้แต่มันอาจจะดู drop ลงมาได้บ้างในช่วงจังหวะที่อาจจะผ่านพ้นไปได้นะครับนิดนึงเนาะแต่ว่ายังไงถ้าเราประคับประคองความรักความสัมพันธ์ดูแลเอาใจใส่กันน่ะคิงถือถ้วยเนี่ยคิดว่ามันยังเป็นอะไรที่ยืดยาวนะครับแล้วก็ถาวรมากกว่าเนาะเพราะว่าความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันไม่ได้แปลว่าเราจะต้องดีตลอดเวลามันก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างให้เราต้องปรับแก้ไขจักรวาลนะครับวงล้อแห่งโชคลาภกับในเรื่องของ The World เนี่ยนะครับเขาไม่ได้ให้เราแบบมีความสุขอย่างเดียวเขาก็จะเอาบททดสอบเนี่ยมาให้กับตัวเราด้วยในบางครั้งทดสอบว่าเขาจะยังเป็นคู่กับเราได้ไหมเนี่ยมันก็ต้องดูว่าเรากับเขาจะผ่านพ้นปัญหาและวิกฤตแก้ไขปัญหาไปอย่างไรนะครับแต่ถ้าเรามีจิตใจที่มีความตั้งมั่นมีความรู้สึกที่มั่นคงนะครับแล้วเราก็จะไปในทิศทางที่ดีแล้วก็เปิดรับเปิดกว้างได้ลงเอยกันได้ค่อนข้างดีแล้วก็มีความสุขความสมหวังที่แฮปปี้กันได้ตลอดทั้งปีเช่นกันนะครับก็อวยพรให้สำหรับชาวกันย์และคณะการทุกๆท่านนะครับมีความสุขความสมหวังมากๆในวันวาเลนไทน์นี้ในปี 2567 นี้ทุกๆท่านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ